ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะและ FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ วันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศหนาวนิดๆนะคะบ้านคุณยายค่ะ ค่ะวันนี้คุณยายมีของสวยงามเป็นผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะหยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะคุณยายมาผ้าเมื่อวานนี้ค่ะผ้าขึ้นราคาอีกมาอีกแล้ว50 บาทนะคะ เพราะว่าเส้นไหมวัสดุนี้การมาทำเป็นมัดหมี่มัดไหมนี่นะคะเป็นมาทำเป็นผืนผ้านี้ค่ะ เส้นไหมวัตถุดิบนะคะแพงค่ะขึ้นมาอีกเขาบอกว่าจน พวกที่มัดหมี่ค่ะผ้าที่มัดหมี่ทอผ้าค่ะเป็นทอผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ค่ะร้องโอยแล้วค่ะเพราะว่าเส้นไหมแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะอยู่ที่ราคานี้อยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ ค่ะขึ้นมาอีก50 บาทค่ะคุณยาย ค่ะคุณยาย เมื่อวานนี้ก็มันต้องจำเป็นค่ะ50 บาทก็ต้องได้เอามาคุณยายบอกเขาค่ะ มันจำเป็นมันก็ต้องได้เอามาค่ะ ค่ะกำไรเล็กๆน้อยๆค่ะราคา1,750 บาทนะคะค่ะขึ้นมาอีก50 บาทค่ะนี่ก็เป็นลายเขาเรียกว่าลายนางงามค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืน 1,750 บาทนะคะขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ค่ะคุณยายจำเป็นต้องเอามาค่ะเมืองขึ้นราคาไหนเราก็ต้องได้ เอาของมาอยู่แล้วค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะเป็นลายมัดหมี่นะคะ 1,750 บาทนะคะขึ้นมาอีก50 บาทนะคะคุณยายก็ต้องได้จำยอมเอามานะคะ ค่ะราคาจะพุ่งขนาดไหนเราก็ต้องยอมรับค่ะเพราะว่า ทุกอย่างจะแพงค่ะทุกอย่างจะขึ้นค่ะ แล้วก็น้ำย้อมที่เอามาย้อมผ้าไหมเนี่ยค่ะเป็นสีย้อมผ้าไหมเนี่ยก็ขึ้นค่ะ ขึ้นมาอีกซองละ5 บาทท่านบอกนะคะค่ะคุณยายก็ต้องเข้าใจอยู่ค่ะทุกวันนี้ ค่ะไม่ว่าแต่อะไรมันจะลอยตัวขึ้นทุกอย่างค่ะ ค่ะของจะแพงขึ้นทุกอย่างนะคะน้ำมันก็แพงขึ้นมาอีกค่ะ ลิตรละ30 กว่าบาทอีกแล้วนะคะเพราะว่า ค่ะคุณยายเคยเดินทางไป หาผ้าไหมมือสองนะคะเติมน้ำมันวันละพันจะไม่อยู่ค่ะเพราะว่า ค่ะน้ำมันแพงค่ะ ลายร้อยดาวค่ะ 1,750 บาทนะคะร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับนะคะเจิดจรัสอยู่บนฟ้ามาแจ่มจ้าอยู่บนผ้าถุงนะคะ 1,750 บาทค่ะผ้าสามตะกอความยาวมาตรฐาน2 เมตรนะคะ ค่ะความกว้างความยาว2 เมตรค่ะกว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะ คนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะลายร้อยดาวนะคะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าอยู่บนผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงมัดหมี่ค่ะลายร้อยดาวค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมันก็ต้องได้จำยอมค่ะเพราะว่า เราก็รู้อยู่ว่าของทุกอย่างลอยตัวค่ะของจะพุ่งขึ้นทุกอย่างนะคะไม่ว่าแต่เป็นสิ้นไหมหรืออะไรก็ ขึ้นทุกอย่างค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะอย่าลืมทักคุณยายมาได้นะคะทักคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ในราคา 1,750 บาทค่ะนี่ลายนี้พวก ลายที่คุณยายใส่นี่ค่ะ 1,750 บาทนะคะผ้าสวยสุรินทร์ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์ของแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ 1,750 บาทผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะเนื้อผ้าแน่นนิ่มนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ วันนี้แดดจัดค่ะคุณยายถ่ายทำคลิปวันไหนก็แดดค่ะ ต้องหลบแดดหามุมนะคะถ้าไม่หลบแดดก็แสงเข้าค่ะ 1,750 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ ค่ะทักคุณยายมาได้ค่ะถ้า คุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะ ค่ะถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ เพราะว่าคุณยายส่งภาพผ้าให้ดูไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพไม่ออกมาไม่ชัดเจนไม่สวยไม่โดดเด่นนะคะคุณยายส่งให้ดูไทม์ไลน์ภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคา 1,750 บาทนะคะวันนี้ค่ะถ้า คุณยายเอาเมื่อวานผ้าขึ้นมาอีก50 บาทนะคะคุณยายก็ต้องเลื่อนตามนะคะ ค่ะทางโน้นเลื่อนมาคุณยายก็ต้องเลื่อนตามค่ะ ค่ะน้ำมันก็แพงอะไรก็ลอยตัวทุกอย่างเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ 1,750 บาทค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ค่ะทักคุณยายมานะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ลายสวยโดดเด่นมากนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะวันนี้คุณยายได้ผ้าหลุดจำนำนะคะ 1,750 บาทค่ะลายนี้ลายร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับนะคะเจอจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าอยู่บนลายผ้าถุงนะคะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับนะคะ ค่ะลายสวยมากค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะวันนี้ได้หลุดจำนำมานะคะคุณยายจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะถ้าช่วงไหนคุณยายยังไม่ได้หาผ้าไหมมือสองคุณยายจะเอาผ้าหลุดจำนำมานะคะมา ค่ะมา present ให้พี่น้องชาวไทยได้ดูแล้วก็ FC ที่น่ารักของคุณยายได้ดูนะคะ ค่ะบางท่านก็ถามหาผ้าหลุดจำนำนะคะบางท่านก็มือสองนะคะ ค่ะคุณยายมีของให้ลูกค้าเลือกนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับลายร้อยดาวค่ะ 1,750 บาทนะคะ ใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะผ้าไหมค่ะคุณและสตรีไทยทุกท่าน สวยแบบไทยๆต้องใส่ผ้าไหมไทยนะคะสวยแบบไทยๆนะคะ ใส่ผ้าไหมไทยค่ะ ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ
แม่ก็ใหม่ ว่าโตแสบว่าแต่สิมาบ่มา
1,750 บาทนะคะ
ก็ได้ใครเก็บ
สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ในราคา 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายนี่ลายรวงข้าวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะผ้าลอยตัวขึ้นมากแล้วค่ะ ค่ะคุณยายแปลผ้าเมื่อวานนี้ค่ะผ้าขึ้นมาอีก50 บาทนะคะ ค่ะขึ้น50 บาทคุณยายก็ต้องตามค่ะตามที่เขาขึ้นมา50 บาทนะคะเป็น 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะลายรวงข้าวนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ3ตะกอนะคะ มาตรฐานค่ะของผืนผ้านะคะความกว้าง2ยาว1นะคะ ไอ้กว้างยาว2เมตรค่ะกว้าง1เมตรนะคะ คุณยายพูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะกว้างยาว2นะคะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรนะคะความลึกนี่คือความกว้างลงไปนะคะ ค่ะผืนใหญ่ค่ะผ้าพวกนี้จะผืนใหญ่นะคะ หมายเลข3ก็สวยค่ะโดดเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนขึ้นหนีจากคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ตลอดนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่นี่แหละค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะผ้าขึ้นมาอีก50 บาทนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะผ้าไหม3ตะกอนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ คุณยายส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งทำลายนะคะ ค่ะเพราะว่า ผ้า ต้องดูภาพนิ่งอีกนะคะภาพที่ชัดเจนค่ะ นี่ก็ลายขอค่ะขอเจ้าค่ะออกโทนสีเทานะคะ ค่ะขอเจ้านี่ค่ะก็ทางหน่วยราชการก็ บังคับให้ใส่ขอเจ้านะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ลายขอเจ้าก็ทักมาที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคาหลุดจำนำนะคะ 1,750 บาทค่ะ นี่เป็นสีเทานะคะเป็นสีเทาลายนี้เป็นสีเทาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคา 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะนี่ลายขอเจ้านะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ลายขอเจ้าทักมาทางแม่บวรลักษณ์นะคะคุณยายลักษณ์ได้นะคะ คุณยายจัดให้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะนี่ก็ลายค่ะลายนี้ก็ลายขอแบบ ขอเก่าขอโบราณนะคะท่านจะไปฝากญาติผู้ใหญ่หรือก็ ท่านก็ใส่เองนะคะก็สวยนะคะขอค่ะขอเก่าขอโบราณเป็นขอขั้นนะคะ 1,750 บาทค่ะเป็นลายขอขั้นนะคะ ค่ะมีเก่ามีโบราณของเราค่ะจะชอบใส่แบบนี้แหละค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ นี่ก็ลายขอเหมือนกันนะคะขอขั้นนะคะ 1,750 บาทค่ะ ไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะถึงสีหวานนะคะผืนนี้ก็สีหวานค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ คุณยายแก่ๆแต่ขายผ้าไหมสวยค่ะ ค่ะอย่าลืมมองมาทางคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายขายผ้าไหมสวยค่ะมองมาทางคุณยายนะคะคุณยายมีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยและ FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นสีบานเย็นนะคะสวยงามมากค่ะ สดใสโดดเด่นค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคา 1,750 บาทค่ะ
แม่เสียได้ไหม สายแม่ สายแม่
ค่ะนี่ก็เขาเรียกว่าลายเชิง สวยนะคะเชิงล่างเชิงบนก็เขาเรียกว่าลายสไลด์ค่ะ สวยโดดเด่นทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ 1,750 บาทนะคะ เป็นผ้าไหมสวยงามมากค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนที่นั่งดูคุณยายอยู่ทักคุณยายนะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้แอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะให้ลูกให้หลานทำให้นะคะถ้าทำไม่เป็นค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณยายส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งทางไลน์นะคะ ค่ะส่งภาพผ้าค่ะถ้าเราผืนไหนหมายเลขไหนคุณยายจะส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะในราคา 1,750 บาทค่ะผ้าขึ้นมา50 บาทนะคะคุณยายไปเอาผ้าเมื่อวานนี้ค่ะ ค่ะจำเป็นก็ต้องได้เอามาขึ้นขนาดไหนคุณยายต้องได้เอานะคะ ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้ เศรษฐกิจไม่ดีแต่ของจะลอยตัวทุกอย่างขึ้นทุกอย่างค่ะ น้ำมันรถก็แพงมากค่ะ แพงทุกอย่างค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนกยุงค่ะนกยุงคู่นะคะนกยุงชมป่าค่ะ ชมดอกไม้อยู่นะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะนกยุงยังไม่ลำแพนนะคะนกยุงชมป่าค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะเด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะไม่รวมค่าส่งนะคะเพราะว่าของลอยตัวทุกอย่างแล้วค่ะ ค่ะมักลายไหนชอบลายไหนถ้าคุณยายมานะคะชอบสีสันแบบไหนนะคะ คุณยายจัดตามนะคะจัดให้ลูกค้าแบบ ตามที่ลูกค้าเลือกมานะคะ นี่ก็สีน้ำเงินสดโดดเด่นค่ะ 1,750 บาทผ้าสามตะกอนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ 1,750 บาทนะคะเป็นหลุดจำนำนะคะ ราคานี้ราคาพอหยิบพอจับกับคุณยายอยู่นะคะราคาพอทักคุณยายมาค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ สีน้ำเงินสดโดดเด่นมากค่ะ ลายสวยนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะสีน้ำเงินสดโดดเด่นค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ นี่ก็ออกโทนสีนี้นะคะ ค่ะสีฟ้าค่ะ สีฟ้าครามค่ะ ค่ะลายประตูวางสวยนะคะ สีฟ้าครามโดดเด่นมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนนะคะโดดเด่นทุกผืนค่ะ ลายประตูวังสีฟ้าครามสวยงามมากค่ะ 1,750 บาทนะคะผ้าขึ้นมาอีก50 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคา 1,750 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สีฟ้าครามก็สวยนะคะ ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ กุลสตรีไทยต้องใส่ผ้าไหมนะคะให้ใส่ผ้าไหมไทยนะคะ สวยแบบไทยๆค่ะใส่ผ้าไหมไทยไปวัดนะคะสวยแบบไทยๆนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ คุณยายแก่ๆนะคะคุณยายขายผ้าไหมสวยๆนะคะ ผ้าไหมของคุณยายไม่แก่เหมือนคุณยายนะคะสวยค่ะโดดเด่นมากค่ะ ในราคา 1,750 บาทนะคะงามทุกผืนสวยทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะทักคุณยายมาได้นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ ตอบทำลายทุกท่านนะคะสวยงามมากโดดเด่นมากค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคา 1,750 บาทนะคะขึ้นมาอีก50 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ 1,750 บาทนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญไหนก็สวยนะคะผ้าไหมสวยๆค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ ลายทางด่วนค่ะลายสไลด์ลายทางด่วน ตัวนี้ก็เป็นขอเจ้านะคะ ออกโทนสีม่วงมังคุดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ สีม่วงค่ะสวยค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ลายขอเจ้านี่ค่ะ หน่วยราชการบังคับให้ใส่นะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ 1,750 บาทนะคะ ตัวนี้ก็ลายประตูวังอีกค่ะ ไม่ใช่ลายประตูวังคุณยายพูดผิดค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะ อย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีจากคุณยายนะคะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะ ค่ะอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ แต่ละผืนนะคะ มีแต่ผืนสวยๆงามๆนะคะ เอาตัวนี้ลายหงส์ค่ะ หงส์มีสองผืนนะคะ ลายหงส์ชมป่าค่ะ 1,750 บาทนะคะ ออกโทนสีหวานนะคะ สีสวยสีหวานค่ะ 1,750 บาทค่ะ หงส์ชมป่านะคะ นกยุงค่ะ คุณยายพูดผิดค่ะ นกยุงชมป่าค่ะ ยังไม่ลำแพนนะคะ คุณยายพูดผิดนะคะ นกยุงค่ะ คุณยายค่ะ นกยุงยังไม่ลำแพนนะคะ นกยุงชมป่าชมดอกไม้อยู่ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ออกโทนสีหวานนะคะ สีบานเย็นค่ะ สวยมากค่ะ 1,750 บาทนะคะ ผ้าขึ้นนะคะ เมื่อวานคุณยายว่าผ้าขึ้น50 บาทค่ะ ค่ะถ้าคุณยายมาได้ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ